เปิดตัว WeTV ORIGINAL ซีรีส์ ไทบ้านคึกคัก มนต์รัก อบต. สุดคึกคักรับชมไทบ้านคึกคัก มนต์รัก อบต. ตอนแรก วันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกา โรงภาพยนตร์ เอส เอฟ ซีเนม่า ชั้น ห้า เซ็นทรัลขอนแก่น ได้มีการเปิดตัว WeTV ORIGINAL ซีรีส์ ไทบ้านคึกคัก มนต์รัก อบต. โดยคุณกนกพร ปรัชญาเศรษฐะ ผู้จัดการ WeTV ประจำประเทศไทย และคุณอวิรุทธ์ อรรคบุตร ผู้บริหารไทบ้านสตูดิโอ ร่วมด้วยทีมผู้กำกับ กี้ชุติพงษ์ อ๋องรัชชานนท์ ต้องเตธิติ พร้อมด้วยทัพนักแสดง ตาต้าชาติชาย บอยพนมพร กุ๊งกิ๊งปฏิมา เบน ศรัณยู ปอดีว่า อวบ ณัฐวุฒิ นิชา แชมป์ กิตตินันท์ แบ็คกี้ อีสานอินดี้ ท่ามกลางแฟนคลับมาเป็นกำลังใจล้นหลามหน้าโรงภาพยนตร์ มีการเปิดตัวเพลงประกอบซีรีส์เพลงติดเกม ขับร้องโดย อวบ ณัฐวุฒิ พร้อมทั้งฉายซีรีส์รอบปฐมฤกษ์ในโรงภาพยนตร์รอบสื่อมวลชน ณ โรงภาพยนตร์ เอส เอฟ ซีเนม่า เซ็นทรัลขอนแก่น
สำหรับซีรีส์ไทบ้านคึกคักมนต์รักอบตครับผมขอเว้าอีสานนะครับพี่ๆครับ
ก็เลยครับ
ครับผมกะกะอยากฝากให้ทุกท่านได้ไปรับชมความม่วน
อืม
ครับผมในสไตล์ซีรีส์ของอ่าไทบ้านครับผม
เอาคอนเซปต์ใดครับมาเฮ็ดเป็นหนังของไทยมนต์รักอบต
อ่าก็เป็นคอนเซปต์ของอ่าบอลอบตเนี่ยแหละครับผมบอลอบตที่ในอีสานบ้านเฮาก็สิมีแทบทุกหมู่บ้านที่เกิดการจัดกิจกรรมนี้ขึ้น
ครับ
ครับ
เบื้องต้นให้กล่าวถึงเรื่องสั้นๆจักหน่อยนะ
ครับผมก็เป็นเรื่องราวของแก๊งหมู่อ่าที่ต้องการอ่าต้องการร่วมทีมกันเพื่อที่จะไปแข่งในศึกฟุตบอลอบตเนี่ยเป็นศึกระหว่างหมู่บ้านครับผมก็สิมีประเด็นเรื่องของความฮักอ่าความสามัคคีแล้วก็เรื่องอ่าของครอบครัวของแต่ละคนที่อยู่ในทีมครับ
เบื้องต้นเบื้องต้นทราบว่าหนังเรื่องนี้ได้มีการถ่ายมาแต่โดนแล้วแม่นบ่ครับก่อนก่อนของไอ้เป็นว่าอันสัปเหร่อ
แม่นครับผม
อ่าเป็นหยังครับยิ่งออกมาฉายตอนนี้
อ๋อด้วยปัจจัยหลายๆอย่างเลยครับผมทั้งช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เอ่อโควิดพร้อมครับผมในตอนนั้นครับ
คาดหวังบ่
อันไหนนะครับ
คาดหวังอิหยังไว้หลายบ่ครับอบตนี่
ก็บ่
สักประมาณกี่ร้อยล้านดีคะ
โอ้บ่บ่ฮอดขนาดนั้นดอกครับก็อยากให้ทุกคนเบิ่งซีรีส์ในในในแบบที่ซีรีส์เป็นเนี่ยแหละครับผมบ่คาดหวังบ่ผิดหวังครับผม
คือว่าเป็นครั้งแรกของซีรีส์แบบในรูปแบบของทีวีทีวีดิจิตอลเลยแม่นบ่ครับ
อันใดนะครับ
เป็นครั้งแรกในเป็นซีรีส์แบบพี่ตาเลยบ่ครับ
ครับผมเป็นครั้งแรกของไทบ้านเลยครับ
ฝากอะไรกับท่านผู้ชมหน่อยครับ
ก็ ก็อยากให้ทุกคนเบิ่งให้ม่วนครับผมถอดสมองเบิ่งเลยครับผม <laughs> happy happy ครับ
ที่ได้ร่วมงานกับทางเซิ้งแล้วก็เราเหล่านักแสดงไทบ้านด้วยนะคะก็อยากจะขอฝากนะคะซีรีส์
ครับ
ไทบ้านคึกคักมนรักอบตนะคะรับชมได้ที่ WeTV Application ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะโหลดฟรีดูฟรีนะคะก็หวังว่าจะเป็นตัวแทนนะคะของการนำเสนอซีรีส์ม่วนๆจอยๆนะคะในรูปแบบของภาษาท้องถิ่นให้กับ ชาวไทยได้รับชมแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้ก็ on air ทั่วโลกด้วยนะคะก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวแทนหมู่บ้านนะคะที่จะนำซีรีส์ดีๆจากประเทศไทยนะคะไปเผยแพร่ให้ในประเทศอื่นด้วยค่ะ
ในในในฐานะที่ในฐานะที่มีเป็นผู้บริหารนะครับ
ค่ะ
อะไรเป็นแรงจูงใจที่จะต้องเอาหนังแนวอีสานมาเป็นซีรีส์
คือต้องบอกว่า WeTV อะค่ะเราตั้งใจที่จะผลิต ซีรีส์ไทยอยู่แล้วนะคะเราเองอยากจะสร้างความแตกต่างแล้วเราก็มองเห็นในเรื่องของ ผลงานการผลิตของทีมไทยบ้านนะคะว่ามีเอกลักษณ์พิเศษแล้วก็ มันมีความเป็นธรรมชาติมากๆนะคะเราเองมองเห็นในเรื่องของ โอกาสของเรื่องภาษาท้องถิ่นด้วยแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเอออันนี้เป็น จุดกลยุทธ์อันนึงที่น่าสนใจ
กระแสตอบรับเป็นยังไงครับ
จริงๆก็ต้องบอกว่าเราตัดสินใจทำเรื่องนี้เกือบเกือบจะสองปีกว่าแล้วนะคะแล้วก็ในเรื่องของระหว่างการถ่ายทำก็เจอเรื่องโควิดบ้างอะไรบ้างอะไรแบบนี้ค่ะมันก็เลยทำให้ล่าช้าแต่ว่า พอเราตัดสินใจที่จะประกาศว่าดูได้แล้ววันที่สิบแปดนี้นะคะก็กระแสตอบรับจากแฟนๆในกลุ่มของแฟนๆจักรวาลไทยบ้านเองนะคะแล้วก็ในกลุ่มของผู้ชมที่ ใช้ภาษาอีสานเป็นหลักก็ตอบรับค่อนข้างดีค่ะ
ฝากเลยครับ
ค่ะก็อยากจะขอฝากผลงานนะคะไทยบ้านคึกคักมนรักอบตอะไรนะคะ ออกอากาศทุกวัน ทุกวันเสาร์ค่ะทุกวันเสาร์นะคะที่ WeTV ค่ะก็อยากจะเชิญชวนให้มารับชมอีกหนึ่งผลงานนะคะแล้วก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของไทยบ้านด้วยนะคะก็หวังว่าทุกคนจะ สนุกไปกับมันแล้วก็มีความสุขไปกับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ
ครับขอบคุณ